ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่ง blocking เสร็จ เราอยู่ที่สยามนะคะ เรามา blocking งานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าอยู่เย็นเป็นสนุกค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงนะคะ
ก็คือเช้ามากๆ หนูตื่นตีสามครึ่ง
ใช่
ใช่
นั่นแหละ แล้วพวกเราก็มาถึงประมาณหกโมงนะคะ มาถึงตีห้าครึ่งใช่
เราเราเริ่มบล็อกตอนหกโมง
ใช่ เราก็มาถึงครึ่งชั่วโมงไงใช่มืดมาก
ดูบรรยากาศก่อน
แต่วันนี้เราไม่ได้มากันแค่ MINDY เจ็ดคนค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามายกค่ายเฮ้ยยกค่ายเลยเฮ้ย
เอาค่ายมาเลย
ไม่ใช่ หมายถึงในบรรดาศิลปินสิ
อ๋อ
ไม่ใช่อีกใครอีกพี่เคียร่า
แต่แต่เคียร่านะคะ
เย้
วันนี้ก็มา blocking กับน้องๆค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะพี่
สนุกมากเลยค่ะ แต่แบบร้อนมาก
เหงื่อแตกพลักๆเลยนะคะๆ
สุด
ตอนแสดงจริงเราจะไม่ร้อนเพราะทุกคนจะฉีดน้ำขึ้นมาเราจะเย็น
ถูกต้อง
มันจะเย็น
มันอาจจะร้อนแต่ก็ร้อนไม่เท่าเคียร่าเพราะเคียร่าฮอตที่สุดในค่ายแล้วค่ะ
เฉียบเฉียบงั้นไปเตรียมตัวกันค่ะ
ไปจ้า
กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
ขนมนี้หนูติดมาจากช่วงค่ะ เพราะว่าคนจีนเขากินบ่อย
ใช่
อร่อยอ่ะ
แล้วพวกเราชอบกินมาก
และเขาชอบมาแบ่งพวกเราค่ะแล้วพวกเราก็เลยติดเลย
ๆ
แล้ว MINDY ก็ติดอีกทีหนึ่ง
ใช่ฮะ
ฟินมาก
ใครเป็นคนให้
มีทั้งซีซี
หลิวถิง
ลิเลียลาล่า
เจียวหลิงด้วยที่เขาให้หนูมันคือล่าเถียวมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างราดด้วยหม่าล่าค่ะ
เรา
กินไหมคะ กินไหมคะ ไม่ให้กินหรอก
ใครอยากกินก็ซื้อตามนะคะ
เรากินเพื่อเพิ่มพลังสำหรับไปโชว์ใช่ค่ะ
กินแล้วมีความสุขค่ะ
กินแล้วจะตื่นเพราะว่ามันแซ่บ
เออ
แซ่บเหมือนเกสตอนนี้
เอ้ย
เออ
เดี๋ยวครับผมจะใส่อย่างนี้ขึ้นเวทีเหรอครับ
ถอดแว่นค่ะถอดแว่น
ใส่กระเป๋า
ปึ้ง
เอ้ย
เสร็จแล้ว
พร้อมนี่คือ finish look
ถูกต้อง
ของพวกเรา ห้า คนค่ะ
ใช่
อีกสองคนเขายังเสริมสวยอยู่
ถูก
แต่เราสวยแล้ว
เราก็เลยมา
ก็เลยมาโชว์ก่อน
นี่วันนี้เราแต่งตัวธีมอะไรคะ
ยีนขาว
ขาวดำ
ค่ะ
ขาวดำขาวดำทุกสีทุกสีใช่
แต่ส่วนใหญ่เน้นไปทางฟ้ามากกว่าแล้วก็ขาวนะคะ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นความแบบสงกรานต์แล้วก็
สงกรานต์
น้ำวันนี้นะคะแบบ special มากเพราะว่าเรามีโชว์สุดพิเศษ
คือ
ยังไงคืออะไร
โปกมีรีมิกซ์
เย้
ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
ใช่ ที่นี่เป็นที่แรกนะคะ
ถ้าเต้นมันแบบใหม่ขึ้น
เออเพลงก็มันขึ้น
ใช่
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ เน้นเน้นเต้นตาม
เออ
อ่ะโชว์ลองโชว์ลองโชว์อ่ะพี่แพรพี่แพรโชว์
ท่าเก่าเป็นยังไง
ท่าเก่าท่าเก่า
Baby I got you
มันคิดถึง only you
เอาใหม่
เอาใหม่หนึ่งสองสามไปขอขอพื้นที่ขอ space
Baby I got you
โอ้โห
มันคิดถึง only you Want to be my boo
อยากเลยรักฉันจำไม่ชัดก่อน
ช่างช่างผมทำผมใหม่ให้แพลว
ตอนนี้ไปไปหมดแล้ว
ไปแล้วท่าใหม่ของเราก็จะเปลี่ยนแบบยิงธนูนะคะเออยิงธนู
ยิงรักใส่เธอ
ยิงกิมมิค
แต่บอกใช่แต่บอกเลยว่าไม่ได้มีเปลี่ยนแค่นี้แน่นอน
ใช่
พวกเรามีเปลี่ยนเยอะกว่านี้
เยอะมาก
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ามาจากไหนอ่ะ
มันมาจากคลิปหนึ่งอ่ะ มันเป็นเด็กสองคนเด็ก
ที่เขาชอบ
ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอเกดโคตรเหมือนนะ
คือน้องพี่อะก็เป็นแบบเต้นเก่งประมาณนึงนั่นแหละ อยากให้พวกเราทั้งห้าคนอะสอนขอบคุณค่าน้องพี่หน่อยได้ปะได้ไหมได้ไหมให้
คนนี้คนนี้เลย
เคล่าเคล่า
เอ้า
เออนี่นี่น้องพี่นี่น้องพี่
ท่านี้บอกเลยเข้ากับพี่มาก
เออ
เกสอน
เวลาขอบคุณค่ะเนี่ยคนไทยเขาจะต้องขอบคุณค่ะแต่ว่าแบบขอบคุณค่ะอย่างเดียวมันไม่พอไง
ธรรมดา
มันธรรมดาไปอ่ะอันดับแรกนะคะกางขาค่ะางขา
ไปกลางขาก เท้าข้างเดียว
แล้วก็ย่อย่อย่อ
มีเท้าข้างเดียวด้วยนะ
แล้วก็กิมมิกไหว้ค่ะไหว้แล้วก็เป็นอย่างนี้
เออ
แล้วก็จะมีดนตรีนะคะแต่
ขอบคุณค่ะ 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 เราจับพี่เขามาทำอะไรเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้น เออ เออ ขอบคุณ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่ finish look ดีกว่าค่ะ ไปหาหงปอแล้วกัน บ๊ายบาย
ตอนนี้แค่กำลังเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองเวลาขึ้นเวทีหรือ stage ให้มันสวยงามตามท้องเรื่อง เมื่อกี้หนูเห็นเขาเต้นขอบคุณค่ะหนูอยากเต้นด้วย แต่หนูแต่งหน้าไม่เสร็จอะ
เต้นแบบตอนนี้ได้ไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอแล้วรู้สึกอากาศมันหนาวมากเลยค่ะขนตาเขาแบบกระพริบตาทีนึงมันหนาว
ความจริงก็ไม่
กระพริบตาเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ทุกคนตอนนี้เรากำลังรอพี่มุกถ่ายรูปถ่ายแบบ
MINDY ทั้งเจ็ดคนนะถ้ายกความ fierce ที่สุดเป็นใคร
พี่มุกพี่ MUKKI
เพราะอะไรทำไมถึงยกให้พี่มุก
เพราะว่าด้วย inner และหน้าตามันส่งค่ะ
หน้าเขาแบบมันเก๋อะค่ะแล้วด้วยความที่ตาเวลาแบบแต่งแต่งตาอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบ fierce และเฉี่ยวมาก
เหมือนจิ้งจอก
inner มันออก attitude มันออก
แล้วถ้าพูดถึงความซนนะ
จริงๆซนทุกคนนะคะ จริงๆแบบซนคนละแบบ
ซนหนูให้เกต
ทำไม
เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเกตโพสอะไรเงี้ยมันจะมีความซนออกมาซะส่วนใหญ่
จริงๆก็ซนหมดแกงมักเน่ก็ซนค่ะแล้วก็ ILene เนี่ยก็จะแบบมีความซนเหมือนกันก็จะมีความแบบซนแบบเขาเรียกอะไร
ซน
ก็มีความเฉี่ยวนะ
เด็กมั่นใจซนแบบ
เจ็ดคนใครเป็นผู้นำที่สุด
พี่ PANGJANG ก็เป็นผู้นำพี่ PANGJANG เขาจะแบบเป็นคนที่แบบเป๊ะมากเขาจะเป็นคนที่แบบเออแล้วแต่ว่าจะนำทางไหนอะนะจะนำไปทางไหน
อย่างเช่นเกตนำไปทางหาของกิน
เอออะไรอย่างนี้
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใช่
HONGPAO อีกคนหนึ่ง HONGPAO นี่กินทุกอย่างในเซเว่นแล้ว
ส่วนพี่ MUKKI เขาจะแบบเป็นผู้นำในเรื่องแฟชั่น
ใช่
เอออะไรเงี้ย
ตลอด
มีไหมมีมีผู้นำอีกไหมในกลุ่ม
มีไหม
MINGMING เป็นผู้นำของคำใหม่ที่เกิด
ใช่เป็นผู้นำของการค้นหาคอนเทนต์ค่ะเขาจะมีคอนเทนต์ตลอดเวลาแล้วก็จะมีแต่คอนเทนต์ที่แปลกมาก
ขึ้น มีล่าสุดเพิ่งถ่ายกันไปเป็นคอนเทนต์แบบยิงปืนค่ะ
A sword sliced the air, I pulled out the nana, rolled off the bed, then shot back. Pop out, blood on the sheets, probably spilling from my gash. Looked out the glass.
อะไรอย่างเงี้ยแบบขึ้นอยู่ที่พี่หมิงหมดเลยแบบแปลกๆอะ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเคียร่าค่ะ
เย่เย่เย่
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกตื่นเต้นไหมยังไง
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นสุดๆเลย I'm so excited เพราะว่ามันเป็นโชว์แรกของหนู
แล้ววันนี้ก็คือเป็นที่แรกเลยที่ได้มา perform ใช่ไหม
ใช่ กับเพลงนี้
เพลงอะไรคะ
Move It
เอ้ยเพลงนี้มันเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เกี่ยวกับ uh, toxic relationship นะคะ คนเขาเอาไปเปรียบเสมือนแบบเอ่อ best friend ที่ toxic หรือว่า boss ที่ toxic หรือว่าแฟนเก่าที่ toxic ก็ได้ ก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าเขียนเพลงเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยมันจะแบบมันจะ work คนจะ relate
ก็ลืมหมดแล้วทุกเรื่องที่เธอเคยทำกับฉันทุกอย่างและในวันนี้ไม่มีแล้วน้ำตาให้กับเรื่องเมื่อวานฉันจะทำสิ่งที่ต้องการอีกครั้งอีกครั้งโดยที่ไม่มีเธอโดยที่ไม่มีเธอ Feel like a bird I'ma fly ทำทุกสิ่งที่เธอ don't like ถ้าใครไม่ ก็ออกไป Moving out, moving out, out your way now.
ทุกคนน่าจะสงสัยนะคะว่าพี่แพรวหายไปไหน นั่นสินั่นก็คือ เป็นตากล้อง
พี่แพรทำไมอยากถึงถึงอยากมาเป็นถือกล้องให้เพื่อนๆครับ
คือความฝันในความฝันหนึ่งของหนูนะคะ ก็คือแบบว่าเป็นเบื้องหลัง ค่ะ
โอเคแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เป็นคอนเสิร์ตแรกที่รวมตัวกันเจ็ดคนหลังหลังจากที่ไม่ได้โชว์มาประมาณเกือบครึ่งปี
หลังจากที่ไม่ได้โชว์มาเกือบครึ่งปีแล้วครบเจ็ดคนใช่ไหมคะ
สั่นแล้วแบบกล้องก็พูดกล้องก็ต้อง
คือ
แผ่นดินไหว
คือหนูรู้สึกว่า
เอามองน้องจะดึงซื้อ
มีมีความสุขอะมีความสุขแบบเหมือนได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะดีขึ้นกว่าเดิมใช่ทุกอย่างเลย
อย่าร้องนะห้ามร้องอย่าเพิ่ง
ตอนนี้กล้อง
กล้อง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 ถ่ายอะไรหนึ่งก็คือปกติมันจะไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ไหมแล้วมันก็จะไปตื่นเต้นอีกทีตอนก้าวขึ้นเวทีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูตื่นเต้นตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะทุกคน
กันใจเต้นตุบตุบตับตับ
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงอ่ะถึงจะแสดงแต่คือตื่นเต้นแล้วแบบ
อยากจะให้ MINDY ให้กำลังใจพี่เคียร่าหน่อยในวันนี้
พี่เคียร่านะคะเขาเป็นคนที่แบบตั้งใจมุ่งมั่นแล้วเขาก็แบบขยันมากๆ เขาแบบหนูเห็น passion ในตัวพี่เขามากๆ พี่เขาแบบ deserve so please support her she's talented she's so good
And her song is very,
Fire.
very, very good.
Yeah.
And her dancing skills like beyond.
Yeah.
Please support her.
She's gonna cry.
Booty baby.
ตื่นเต้นมากทุกคนคนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะมาก ตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้แบบตื่นเลยคนเยอะมากพี่โอ้ตื่นเต้นมากค่ะหนูกลัวตื่นเต้นมาก
ร้องเพลงเขาได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ทำเพลงแล้วหนูร้องนะครับ
พอไหมพอไหมพอไหม
โอ้นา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 เย่เย่นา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 
เป็นไงบ้างแฟนแฟนคลับร้องเพลงเราได้หมดเลยรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมากมีคนมีคนรู้จักเราเยอะขนาดนี้ มีคนรู้จักเพลงเราด้วย มีกำลังใจเต้นแรงขึ้นแล้วค่ะ
และตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังกับ MINDY
ไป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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Let's go เบอร์ พวกเรา MINDY เราแนะนำตัวกันทีละคนดีไหมคะ
ได้ค่ะ
เริ่มเลย
HONGPAO MINDY ค่ะ
PANGJANG MINDY ค่ะ ILENE MINDY ค่ะ MUKKI MINDY ค่ะ PRAEW MINDY ค่ะ
สัก step สัก step
GRACE MINDY ค่ะ
MINGMING MINDY ค่ะ
ทุกคนพร้อมไปดูโชว์เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปหัวระเบิดกันเลยค่ะ
Let's go.
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนเพลงแรก สนุกไหมคะ ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม ยังไหวอยู่นะ ยาวๆนะคะทุกคน
จะบอกว่าเพลงนี้เป็นวง Last One ค่ะ มีใครรู้จักไหมขอเสียงหน่อยแล้ว ไม่ตอบเลยนะ แต่จะบอกว่าไม่ตอบเลยนะเวอร์ชันนี้พวกเรานะคะ rearrange ใหม่ค่ะ ให้มันแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กนิดนึง
ไปเลยไหม Let's go
Let's go.
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ อ่านแล้วจะทำไมเห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกเธออย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
ทุกคนมาเที่ยวกับใครบ้าง ใครที่มาเที่ยวกับเพื่อน ขอเสียงหน่อยค่ะ
เยอะมาก
mindy ก็มาเล่นน้ำด้วยกันเหมือนกันค่ะทุกคนแต่เราก็ไม่เหงานะ
ใช่ แล้วใครที่โสดแล้วมาคนเดียวบ้างคะ ฉีดน้ำขึ้นมา
โอ้
เยอะนะเยอะนะ
โอ้โหน้ำเยอะขนาดนี้ แสดงว่ามาเดี่ยวกันหลายคน มาแบบ solo เหมือน solo artist คนแรกของค่าย บี ดี แอล พวกเรานะคะ
นั่น
ใครใครเขาคือใครเขาคือใคร จะบอกว่าศิลปินคนนี้เนี่ยทั้งแซ่บเฮ้ยทั้งเท่เฮ้ยแล้วก็อินเตอร์มากๆ โอ้โห แล้ววันนี้เนี่ยเขามากับเพลงเดบิวต์ของเขาค่ะ และจะมาโชว์ที่นี่เป็นที่แรกด้วย
เฮ้ย exclusive สุด
ๆ มากๆ กับเพลง Moving ขอเชิญเคียร่าค่ะ
ก็ลืมหมดแล้วทุกเรื่องที่เธอเคยทำกับฉันทุกอย่างและในวันนี้ไม่มีแล้วน้ำตาให้กับเรื่องเมื่อวานฉันจะทำสิ่งที่ต้องการอีกครั้งอีกครั้งโดยที่ไม่มีเธอ โดยที่ไม่มีเธอ Like a bird I'ma fly ทำทุกสิ่งที่เธอ don't like ถ้าใครไม่ get ก็ออกไป Moving out, moving out, out your way now. Is it, is it the way I walk, babe? Is it, is it the way I talk, babe? ถ้าเธอไม่ชอบก็แค่ผ่านไปและนี่ที่เธอไม่เคยพอใจ
โอ้โห สุด
เป็นไงบ้างความรู้สึกที่ performance ต่อหน้าคนแบบ โอ้โหสามสี่ร้อยอ่ะ
แบบว้าว คนมาเยอะมาก รู้สึกภูมิใจมากรู้สึกดีมากค่ะ ก่อนที่พวกเราจะไปสนุกกับเพลงสุดท้ายกันนะคะ วันนี้พวกเรา mindy ก็ต้องขอขอบคุณงานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าอยู่เย็นเป็นสนุกนะคะ ที่ให้พวกเราได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้นะคะ จะบอกว่า mindy happy มากๆ ขอบคุณทุกคนที่มาหากันมากๆ
เพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่ารบกวนเธอทักโป๊กมีค่ะ ใช่เพลงนี้พิเศษอีกแล้ว เพราะอะไรคะแพรว
เพราะว่าเรารีมิกซ์มาใหม่ค่ะ เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ถ้าเต้นใหม่กรุบกริบนิดนึง
กรุบกริบกรุบกริบก็ไม่นิดนะ เอาเป็นว่าไปดูโชว์รบกวนเธอจากโป๊กปีค่ะ
ก็แค่สงสัยว่าอะไรทำให้ใจฉันมันคิดไปไกลทั้งที่เรายังไม่ได้ใกล้กันไม่เพราะว่าเธอชอบมาไลค์ชอบมาดู story ก็เข้าใจว่าเธอฉันคิดยังไงกันว่าเธอเป็นคนที่รักว่าเธอจะไปมีใครบอกฉันมาเลยได้ไหมอยากให้เธอนั้นคิดอะไรจะดีหรือว่าจะร้าย Baby เธอเป็นคนแบบไหนบอกให้ฉันรู้ Just tell me boy What you wanna do What you wanna do baby when we come true What you wanna do What you wanna do baby ทักจะลองดู ที่อยากจะรักรบกวนเธอทักได้เปล่าที่ตกหลุม ที่อยากจะรักรบกวนเธอทักได้เปล่า ที่ตกหลุมรักเธอเป็นเหมือนฉันใช่เปล่า Baby I got you มันคิดถึง only you Won't you be my boo จะหลอกหรือรักช่วยทำให้ชัดก่อน จะหลอกหรือรักช่วยทำให้ชัดก่อน